มาเช็คราคาทองคำเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยนะคะว่าราคาเปิดมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาจริงๆราคาทองเนี่ยก็มีย่อตัวลงไปบ้างนะคะราคาทองคำแท่ง 96.5 ขายออกที่ 40,800 บาทราคาทอง ราคารับซื้อที่ 40,700 บาทนะคะทองรูปพรรณขายออก 41,300 รับซื้อ 39,961 บาท 76 สตางค์ค่ะ พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฎิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สค่ะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
มันเกิดความผันผวนขึ้นรุนแรงมากกับบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วทั้งโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทองคำจะเป็นอย่างไรได้จะเป็นอย่างไรต่อภายใต้สถานการณ์ที่ตอนนี้คนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะถดถอยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ขอย้อนกลับไปวันศุกร์นะคะสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นเพียง 114,000 ตำแหน่ง น้อยกว่าตลาดคาดการณ์เยอะๆว่าจะเพิ่มขึ้น 176,000 ตำแหน่ง แล้วก็มีการปรับตัวเลขการจ้างงานที่เคยประกาศเดือนมิถุนายนลดลงด้วยนะคะจากเดิมเนี่ยออกมา 206,000 ตำแหน่งก็ลดเหลือเป็นแบบเพิ่มขึ้นแค่ 179,000 ตำแหน่ง เราเคยเห็นครั้งที่แล้วก็เหมือนกันที่แอบปรับตัวเลขเดือนเมษายนพฤษภาลงนะคะ ว่างงานสำคัญเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นเป็น 4.3% สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2564 มากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาทรงตัวที่ 4.1% นะคะคือคำถามณตอนนี้ตลาดกังวลว่า เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เฟดตรึงดอกเบี้ยสูงยาวนานเกินไป 5.5% เนี่ย เราเคยได้ยินสูงที่สุดในรอบ 23 ปี แล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะคะตรงนี้จะเริ่มกระทบกับเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เฟดจำเป็นต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ซึ่งการที่ถ้าเฟดต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ยมันจะยิ่งเป็นบวกกับทองไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำภายใต้การประเมินแบบนี้อะคะ
คืออย่างนี้ทำไมอาจจะเห็นบอกว่าเอ๊ะทำไมวันศุกร์มีแรงเทขายทองคำออกมา ขึ้นไป 2,477 เราก็ลงมา 2,411 ดอลลาร์ คือการบริหารพอร์ตนะคะก็คือเขาขาย asset ต่างๆออกมาตลาดหุ้นเราก็อาจขายทองคำออกมาบ้างเพื่อไปหาตัวเงินสด นะคะแต่ถามว่าสิ่งสำคัญต่อไปทองคำจะขึ้นไหมมองว่าจะขึ้น
ค่ะ
ที่เก๋วันนี้มีให้ดูตัว indicator ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Sahm Rule เป็น indicator ที่ส่งสัญญาณว่า เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยนะคะไม่ขอลงรายละเอียดสูตรของเขาการใช้อัตราการว่างงาน คือตัวนี้ดูยังไงถ้ามากกว่า 0.5 เมื่อไหร่ เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยในอีกเดือนข้างหน้าตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 0.53 นะคะคือมากกืว่า 0.5 จะไม่ดี
อ ม
ที่ผ่านมา 10 ครั้งผิดไป 1 ครั้ง ก็ตอนก็กำลังส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยนะคะตลาดประเมินอย่างนี้แล้วว่า เฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยอย่างเร็วแล้วนะคะก็คือเดือนกันยายนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยถึง 0.5% แล้วทั้งปีเนี่ยอาจจะลดรวมแล้ว 1.25%
อืม แต่ว่าพี่เก๋ย้ำกับนักลงทุนอีกรอบหนึ่งใครที่มีทองอยู่ในมือหรือว่าตัดสินใจที่จะลงทุนในทองคำพอณปัจจุบันเนี่ยค่ะหลายๆอย่างมันเข้าแก๊ปที่เป็นตัวดัชนีชี้วัดความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือ Sam's Rule เนี่ยนะคะที่มันบ่งบอกว่าเศรษฐกิจจะถดถอยถ้าเราจะตั้งรับกับการเกิดขึ้นของราคาทองคำอะค่ะสมมุติเศรษฐกิจอเมริกาถดถอยจริงๆปกติแล้วทองจะตอบรับยังไงแล้วมันจะบวกแรงมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ปกติบางทีถ้าย้อนกลับไปปี 2008 มันจะมีขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วตอนนั้นเขาเกิดปัญหาที่ credit crunch ก็คือขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงแล้วเขาก็จะมีการขายทองคำออกมาแต่รอบนี้คิดว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะคือปี 2008 เป็นปีเดียวที่ทองคำยังให้ผลตอบแทนอยู่ก็คือ 4% นะคะ ก็คาดหวังว่า ก็คงไม่เกิดปัญหาที่ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงอย่างนั้นนะคะพอยังคิดว่าถือต่อไปได้ระยะยาวถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยจริงๆนะคะก็คือถ้าเกิดแบบลงมาแบบอุ้ยรุนแรงให้เราซื้อ โซนประมาณ 2,400 2,430 ดอลลาร์ถือของให้กว้างนิดนึงนะ
อ
ตัดสินใจืเข้าไปซื้อเก็บได้
ม
ส่วนหนึ่งแต่กลัวเกิดมีปัญหาเดี๋ยวเขาจะต้องมีขายอะไรออกมาหรือเปล่า ทองคำขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
เผื่อเงินเผื่อจะลงทุนถ้าเกิดลงมาอีกก็ได้แต่ว่าน่าสนใจระยะยาวยังมองว่าทองน่าจะปรับตัวขึ้นได้แหละ
อ๋อ
นะคะระยะสั้นก็คืออาจจะแนวต้าน 2,460 2,475 ดอลลาร์นะคะก็ถือว่าน่าสนใจ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนที่มีอยู่แล้วยังไม่ได้ขายเนี่ยต้องรีบขายไหมเพราะเชื่อว่าหลายคนเริ่มกังวลและเหมือนทำตัวไม่ถูกเพราะตอนนี้สินทรัพย์ทั่วโลกมันลงกันหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ ตัดสินใจถ้าถือยาวได้ถือยาวต่อไป
อืม
แต่ถ้าคนที่คิดว่าจะเป็นลักษณะ trading ระยะสั้น คิดว่าฉันพอใจกำไรขณะนี้แล้วนะคะว่าจริงๆทองขึ้นมา
ค่ะ
20% ได้นะปีนี้ถ้าเกิดใครซื้อตั้งแต่ต้นปี พึงพอใจหรือเคยเข้าไปซื้อตอนที่ราคาลงไปประมาณ
ค่ะ
2,350 ดอลลาร์ อยากขายทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อน ขายออกมาก่อนได้ แต่ถ้าคิดว่าเป็นนักลงทุนระยะยาว
ค่ะ
หลับตาแล้วก็ถือยาวๆไป คิดว่าทองน่าสนใจ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์กับภาพความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐที่จะถดถอยจากการประเมินของหลายๆที่และมันจะส่งผลต่อเรื่องของทองคำใครที่รู้สึกว่าอยากจะถือลงทุนเพื่อกลางถึงยาวก็ไม่ต้องรีบขายนะคะถือต่อไปได้ส่วนใครที่ถ้าพึงพอใจในกำไรเพราะทองขึ้นมาเยอะแล้วก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ